สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับบันทึกคลิปวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ วันที่บันทึกคลิปนะครับ คลิปใหม่ทุกคลิปนะครับ ไม่มีวนคลิปแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ปรับมุมกล้องนะครับ วันนี้ก็เห็นไหมครับ มีเหรียญเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะจัดแล้วก็ลงขายในช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ แต่ว่ากว่าที่คลิปจะได้เผยแพร่นะครับ ผมก็น่าจะขายหมดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ คลิปนี้บันทึกวันที่ ยี่สิบห้า แต่ว่า นี่นะครับ บันทึกคลิปวันที่ ยี่สิบห้า แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้ เผยแพร่วันที่เท่าไหร่นะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ นี่นะครับ SaranromCoinChannel นะครับ รับซื้อเหรียญช่องทางการติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็สลาลมแปดแปดแปด นะครับ ติดต่อได้ทั้งสอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ อันนี้คือกล่องนี้นะครับ ผมซื้อมานะครับ ซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ พอดีมีพี่เขาลงขายอยู่นะครับ แล้วก็ ยังไงอ่ะ เปิด เปิด เปิดไปเจอพอดีนะครับ ก็เลยปิดมานะครับ ชุดนี้ขายเหมานะครับ ประมาณ ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในกล่องเนี่ย เนี่ย แค่เนี้ยนะครับ ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ สี่พัน ไม่แน่ใจว่า สี่พันสามร้อย หรือ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ทำไมถึง ซื้อมาตั้ง สี่พัน นะครับ สี่พัน กว่าบาทเกือบ ห้าพัน นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ทั้งรับซื้อนะครับ แล้วก็จัดหาผม ส่วนใหญ่ผมจะซื้อเน้นรับซื้อนะครับ ทางช่อง YouTube ก็ทำคลิป รับซื้อทำคลิปรีวิวนะครับ เพื่อนๆมีเหรียญตัวไหนก็ส่งมาขายนะครับ แต่ว่า มีลูกค้าสั่งมาเป็นจำนวนมากนะครับ ผมก็เลย ต้องหาซื้อในกลุ่มซื้อขายด้วยนะครับ เพราะว่า รอ รอสมาชิกเพื่อนๆส่งมาขายอย่างเดียวอ่ะ มันไม่ทันนะครับ ไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับ ก็เลยต้องหาซื้อมานะครับ นี่นะครับ ก็แกะออกมาแล้วนะครับ อันนี้ส่งมาจากจังหวัด ไม่แน่ใจว่าอุบลหรืออุดรนะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เป็นเหรียญอะไรนะครับ โอเค แกะออกมาแล้วนะครับ ก็เอาอันชิ้นใหญ่ๆเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญสองบาท สองบาทปีห้าศูนย์นะครับ เนี่ยถุงละหนึ่งร้อยเหรียญ เดี๋ยวนี้คือแพ็ค แพ็คถุงกลมมาเลยนะครับ ซีลมาเรียบร้อยนะครับ หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ นี่นะครับ อันนี้มาแพงกว่าปกติหน่อยนะครับ เพราะว่า อ่าปกติผมจะรับซื้ออยู่เหรียญละหกบาทนะครับ แต่อันนี้คือปิดมาในกลุ่มซื้อขายนะครับ พ่อค้าเขาก็จะขายอีกราคาหนึ่งนะครับ แต่ก็ก็จำเป็นต้องซื้อนะครับ เพราะว่ามีออเดอร์นะครับ ผมเป็นพ่อค้าผมก็ต้องหาของให้ลูกค้านะครับ นี้ก็ได้มาหนึ่งถุงนะครับสองบาท ปี ห้าสิบ อันนี้ผ่านการใช้งานนะครับ เนี่ยยังยังมีคราบเมจิกอยู่เลยนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้งานจะอยู่ในหลอดนะครับ เนี่ยอันนี้ผ่านการใช้งานนะครับ ปี ห้าสิบ อันนี้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ แล้วก็มี อ่า สิบปีสี่หนึ่งนะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่ากี่เหรียญนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสามเหรียญนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ทั้งหมดเนี่ย สี่พัน กว่าบาทนะครับ เนี่ย รายการแรกอันนี้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ แล้วก็ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่หนึ่ง สิบสาม เหรียญนะครับ เหรียญพวกนี้ก็ยังพบเจออยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียน เนี่ยครับ สี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ อ่า สองตัวนี้ มีครุฑ สภาพผ่านการใช้งาน หนึ่งเหรียญนะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ แล้วก็ได้ออมสินมาอีกหนึ่งเหรียญ นี่นะครับ อยู่ในชุดนี้นะครับ สี่พัน กว่าบาท แล้วก็ได้เหรียญบาทมาด้วยนะครับ เหรียญบาทเก่าๆเนี่ยครับ เนี่ยดูนะครับ เหรียญบาทเก่าๆแต่ว่าขายได้นะครับ ปี ปีสองเก้านะครับ สองห้าสองเก้า หนึ่งสองสาม สามเหรียญนะครับ ชัดไหมครับ สองห้าสองเก้านะครับ แล้วก็ <coughs> มาดูตัวนี้ น่าจะเป็นเหรียญที่แพงสุดนะครับ ได้มาอีกแล้วนะครับ เหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่เหรียญ นี่นะครับ สี่เหรียญเห็นไหมครับ ก็ได้มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้คลิปใหม่นะครับ ไม่ ไม่ ไม่ใช่คลิปเก่ามาวนนะครับ หลายๆท่านเดี๋ยวจะงงนะครับ เนี่ย นี่คลิปถ่ายวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ อันนี้คลิปถ่ายวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ หลายๆท่านสับสนนะครับ ก็คลิปมันอาจจะคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าผมก็ซื้อเหรียญแบบนี้ครับ เนี่ย มีส่งมาขายจริงๆนะครับ สี่หก นะครับ ตัวนี้รับซื้ออยู่เหรียญละสี่ร้อยนะครับ เพื่อนๆ ห้าทับสี่หก นะครับ นี่นะครับได้มาสี่เหรียญ ขายได้เนี่ยขายได้นะครับเพื่อนๆขายได้จริงนะครับผมรับซื้อไม่อั้นตัวนี้นะครับ ก็เดือนนี้ก็ค่อนข้างจะได้มาเยอะนะครับเดือนเดือน เดือนมิถุนายนนะครับผมได้มาไม่ต่ำกว่า ไม่น่าจะต่ำกว่าสามสิบเหรียญนะครับ ไม่น่าไม่น่าจะต่ำกว่านะครับแต่ว่ามากกว่าอยู่แล้วนะครับเนี่ยวันหนึ่งบางทีก็ได้สี่เหรียญแต่วันเนี้ย วันนี้ได้มาเยอะนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับ ถ้าจำไม่ผิดผมได้มาหกเหรียญนะครับเนี่ยอันนี้สี่เหรียญแล้วครับแล้วก็ มีมีมีเมื่อวานวันที่ยี่สิบสี่ สองเหรียญแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าช่วงเช้า ช่วงเช้าก็ สองเหรียญนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นเพิ่งแกะกล่องนะครับ ได้มาอีกสี่เหรียญนะครับเนี่ยยังพบเจออยู่นะครับก็ลองลองลองไปค้นหาดูนะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญในกลุ่มนี้นะครับเหรียญเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยพวกนี้นะครับรับซื้อจริงๆแล้วก็ขายได้จริงๆนะครับขายได้เลยวันนี้นะครับไม่ต้องรออีก อ่าปีสองปีสามปีสี่ปีหรือห้าปีหรือว่าสิบปีนะครับเนี่ยเหมือนเหมือนเหรียญบาทปีสองเก้านะครับ ขายได้เลยวันนี้นะครับก็ ถ้าเป็นปีสองเก้าผมรับซื้อตลอดนะครับรับซื้อวันนี้เลยนะครับแต่ว่าที่ส่งเข้ามาให้ผมดูอ่ะมาถามแล้วมาคุยบอกว่า ปีสามหกปีสี่หนึ่งปีสามหกม้วนเล็กม้วนใหญ่อะไรแบบนี้ผมก็งงนะครับผมผมไม่เคยประกาศรับซื้อนะครับแล้วท่านก็ยังบอกอีกว่าบางช่องเขาทำคลิปรับซื้อบางช่องถ้าไม่ใช่ช่องผม ท่านส่งไปช่องนั้นเลยนะครับช่องไหนทำคลิปก็คือส่งไปช่องนั้นนะครับไม่ใช่ว่าติดต่อช่องอื่นไม่ได้แล้วจะส่งมาขายช่องผมวันนั้นก็ไม่ถูกนะครับเพราะว่าผมไม่ได้รับซื้อนะครับ เนี่ยครับผมรับซื้อแต่ปีสองเก้านะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับ แล้วก็ ครุฑ นะครับครุฑถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับจะรับซื้อหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้ามีเป็นถุง หลักหมื่นแน่นอนนะครับถ้าหนึ่งถุงหนึ่งร้อยเหรียญนะครับถ้าไม่ผ่านการใช้งานสภาพสวยผมซื้อถุงละ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับซื้อมาแล้วนะครับครุฑหนึ่งถุงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็รับซื้ออยู่นะครับถ้าเป็นเหรียญปีห้าสิบนะครับก็เหรียญละหกบาทนะครับ มีเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่ส่งมาขายก็เนี่ยครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่ส่งมาขายนะครับก็อันนี้ก็คือปีห้าสิบนะครับ เนี่ยปีห้าสิบแล้วก็เมื่อวานก็มีเข้ามาปีห้าสิบส่วนใหญ่จะซื้อปีห้าสิบนะครับสองบาทสีเงินนะครับปีสี่แปด สี่เก้าผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ นี่นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับมารีวิวให้ดูนะครับว่ามีการเหรียญพวกนี้สามารถซื้อขายกันได้จริงๆนะครับแล้วผมก็รับซื้อจริงๆนะครับเนี่ย บันทึกคลิปวันที่ยี่สิบห้านะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เผยแพร่ยี่สิบห้านะครับเพราะว่า คิวมันค่อนข้างจะเยอะนะครับคลิปที่ผมทำไว้รอการเผยแพร่อยู่ก็หลายคลิปเหมือนกันนะครับก็ตามลำดับนะครับคลิปนี้ก็จะไป น่าจะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนู่นแหละครับก่อนจะได้เผยแพร่นะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครมีเหรียญพวกนี้ก็ลองส่งรูปมาดูนะครับแล้วก็มาคุยราคากันทางช่องผมยินดีรับซื้อนะครับ ช่อง SaranromCoinChannel นี่นะครับ SaranromCoinChannel นะครับรับซื้อเหรียญนะครับช่องทางการติดต่อก็ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็สลาลมแปดแปดแปดนะครับตามตัวหนังสือที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับก็อย่าลืมนะครับก่อนใช้ลองสังเกตเหรียญดูให้ดีนะครับในมือท่านนะครับบางทีเหรียญห้าบาทอาจจะเพิ่มมูลค่าเป็นสี่ร้อยบาทก็ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูว่า ซื้อขายได้จริงๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับช่องนี้รับซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงก็ต้องซื้อถึงเพื่อนเพื่อนไม่ได้ส่งมาขายผมก็ต้องหาซื้อในกลุ่มซื้อขายนะครับยังไงผมก็ต้องซื้อแน่นอนนะครับถ้าเป็นเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับก็เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ